สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟรีวิดีโอ ลดน้ำหนักหลังคลอด มันเกิดขึ้นอีกแล้ว หรือมันอาจจะเกิดขึ้นกับคนที่คุณรัก ผมรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร สถานการณ์แตกต่างกันแต่ผลลัพธ์เหมือนกัน ผมมีคำถาม คุณเคยคิดที่จะลดน้ำหนักหลังคลอดไหม อยากมีหุ่นสวยหลังคลอดไหม กลับไปเป็นคนเดิมเหมือนก่อนมีลูกไหม แล้วทำไมฉันถึงลดความอ้วนหลังคลอดไม่สำเร็จสักที ฟังเรื่องราวของผมก่อน ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณมองหาวิธีลดน้ำหนักหลังคลอดใช่ไหม ครั้งนี้คุณโชคดีแล้ว หลังจากจบวิดีโอคุณจะพบวิธีลดน้ำหนักหลังคลอดลูก 20 กิโลกรัม ผมเองใช้ได้ผลและอีกหลายคนใช้ได้ผล ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ผมมองหาวิธีลดน้ำหนักหลังคลอดให้กับแฟน สิ่งที่ผมพบ Herbalife ผมคิดว่าเจ้าสิ่งนี้เนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักหลังคลอดให้กับแฟนได้ หรือผมคิดไปเอง ผ่านไปเป็นเวลา 5 เดือน ผลที่ได้รับ ผมลดน้ำหนักไม่ได้ อ้วนเหมือนเดิม เสียเงินไปหลักหลายหมื่น ผมให้คุณลองเดาดูว่าผมจะทำอย่างไร ผมก็เลิกสิครับ ผมหันไปหาวิธีอื่น พึ่งยาลดน้ำหนักก็แล้ว กินอาหารเสริมแบรนด์ดัง ที่ดาราโฆษณากันก็แล้ว กินสมูทตี้ก็แล้ว ผลที่ได้ อ้วนเหมือนเดิม เสียเงินไปหลักหลายๆหมื่น ผมไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นอย่างไร ผมได้แต่ปลอบใจตัวเอง และแฟนว่าถึงอ้วนก็ยังรักอยู่ แต่จริงๆแล้วผมอยากให้แฟนผมเนี่ยกลับไปเป็นหุ่นสวยเหมือนเดิมมากกว่า เพราะว่าแฟนผมเศร้า มีคนทักถามว่ายังมีลูกอีกคนอยู่หรือ ยังอ้วนหลังคลอดอยู่เลย หลังคลอดไม่เหลือความสวยเลยนะ อะไรประมาณนี้ เวลาไปพบเพื่อนฝูง ได้แต่เศร้า เพราะว่าชุดที่เธอใส่เนี่ยเหมือนชุดคลุมท้อง ชุดสวยๆเนี่ย เธอไม่สามารถใส่ได้เลย ทำให้เธอเศร้า ไม่เป็นคนร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิม ผมประกาศกับตัวเองว่า ผมต้องหาวิธีช่วยแฟนในการลดน้ำหนักหลังคลอดให้ได้ หลังที่ผ่านจาก เวลาช่วงความยากลำบาก เจ็บปวดใจทรมานใจกับการลดความอ้วนที่มันผ่านมา ไม่ได้ผล ผมตัดสินใจค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต จนเจอของจริงเข้า ผมพบว่าคนที่ลดน้ำหนักไม่สำเร็จ เพราะว่าเขาไม่รู้ตัวเองเนี่ยว่าอ้วน อันที่สองเขาไม่เห็นภาพตัวเองว่ากำลังจะลดน้ำหนักได้ กำลังจะผอมได้ในอนาคต เทคนิคนี้เขาเรียกว่า Flat Diet ผมเอามาใช้แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ได้เร็วขึ้นถึง 3 เท่า ที่ผ่านมาไม่ใช่ความผิดของผม ผมผ่านช่วงดื้อยามาก่อน ผ่านช่วงโยโย่จากการลดความอ้วนมาก่อน ผมจะบอกว่ามีวิธีแก้อย่างไร ปัญหาที่แท้จริงที่ผ่านมา ร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้รับสารอาหาร แต่เราได้แค่เศษเสี้ยวของอาหาร เราถึงไม่สามารถลดน้ำหนักได้ ผมรวบรวมไว้ในเคล็ดลับ 4 ข้อเป็น DVD ชื่อว่า Four Secret ทำให้เราลดน้ำหนักได้ไวขึ้น ผมเองไม่เพียงลดน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัม แฟนผมก็สามารถลดน้ำหนักได้หลังคลอดได้สำเร็จ และกุญแจสำคัญที่ทำให้เราลดน้ำหนักหลังคลอดได้คือ สารอาหารระดับเซลล์ ผมค้นหาข้อมูลว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่เป็นสารอาหารระดับเซลล์และผ่านการตรวจสอบได้รับตารองรับ ผมเอาเคล็ดลับเหล่านี้ไปบอกคนต่างๆ เคล็ดลับในการลดน้ำหนักได้ไวขึ้นถึง 3 เท่า แล้วก็หาสินค้าที่เหมาะสมที่เป็นสินค้าของแบรนด์อเมริกา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น หลังคลอด สัดส่วนเกิน ผู้ชายก็ดี ผู้หญิงก็ดีก็ลดน้ำหนักหลังคลอดได้ นี่คือตัวอย่างของลูกค้าที่รับผลลัพธ์ สินค้านี้ชื่อว่า Herbalife ผมตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง สินค้านี้ดีอย่างไร ช่วยดักจับไขมันในทางเดินอาหาร กำจัดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ป้องกันในส่วนของเซลลูไลท์ สลายไขมันเก่า เร่งการเผาผลาญ เผาผลาญไขมันขณะเรานอนหลับ และก็ผิวสวยขึ้นแต่งหน้าติดทนนาน ที่สำคัญใช้สินค้านี้แล้ว อายุดูเด็กลงถึง 10 ปีด้วยกัน สินค้านี้ผ่านสคบของประเทศไทย ผ่านอย.ในประเทศไทยถึง 15 ปีด้วยกัน เป็นสินค้าแบรนด์อเมริกาของต่างประเทศ สถานทูตอเมริการองรับว่าสินค้านี้เนี่ยผ่านมาตรฐานของเขา แต่ทีนี้เอง ก่อนที่จะเริ่มต้นการผมขอถามอีกครั้งหนึ่งคุณจริงจังแล้วใช่ไหมในการลดน้ำหนักในครั้งนี้ ผมไม่สามารถอธิบายคุณสมบัติของสินค้าทุกตัวได้ แต่ผมจะบอกที่สำคัญที่สุดทำให้คุณลดน้ำหนักได้ไวที่สุด เรื่องราคาน่ะเหรอ ถูกกว่าค่าแรงขั้นต่ำ 300 บาทซะอีก สำหรับคนที่สั่งซื้อผมแถม DVD เคล็ดลับ 4 ข้อที่ทำให้คุณลดน้ำหนักได้ไวขึ้นถึง 300 เท่า ราคาทั้งหมดผมจัดชุดให้ก็คือลดน้ำหนักหลังคลอด แขนเรียวขาเล็กเอวคอดมีโค้งเว้าหน้าท้องแบนราบไร้เซลลูไลท์ 18,000 บาท คุณคิดว่าคุ้มไหม ถ้าคุณกลับไปเป็นหุ่นสวยหลังคลอด และดูเด็กลงเหมือนก่อนมีลูกได้ คุ้มมากๆเลย แต่ช้าก่อนถ้าคุณสั่งซื้อภายในวันนี้ ผมมีชุดโปรโมชั่นอีก 7 ชุดในราคา 3,600 บาท แต่ต้องรีบหน่อย ถ้าหมดไปนี้แล้วเนี่ยนะครับ ราคากลับไปเป็นเหมือนเดิม กดปุ่มสั่งซื้อด้านล่าง คุณจะได้รับ DVD เคล็ดลับนะครับ ในการลดน้ำหนักได้ไวขึ้นถึง 3 เท่า แล้วก็สินค้าที่ช่วยให้คุณลดน้ำหนัก แม้คุณจะสั่งซื้อตอนตี 2เราก็สั่งส่ง EMS ให้คุณในวันถัดไปได้ ถ้าคุณพลาดโอกาสนี้นะครับ คุณอาจจะต้องไปเศร้าเวลาคนมีทักว่าอ้วนขึ้นนะหลังคลอดไม่เหลือความสวยเลยนะหลังคลอด หุ่นเพะหลังคลอด และที่สำคัญอย่าพลาด คุณรู้แล้วว่าวิธีลดน้ำหนักหลังคลอดนะครับ คืออะไรและผมบอกไปแล้วว่าผมใช้วิธีไหนถึงได้ผลดีที่สุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อสินค้าแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ สวัสดีครับ